Fail.
Damn.
วันนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วเฮ้ย แล้วก็แถมวันนี้นะ เราเนี่ยมีเรียนพิเศษด้วยล่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ โรงเรียนของซากุระเนี่ยก็มีให้เรียนพิเศษกันแล้วนะ ซึ่งวันนี้ยันจังเนี่ยจะไปเรียนวันแรกกันค่ะ งั้นเราไปกันเลยแล้วกันนะ ไปดีกว่า เดี๋ยวจะสายเอาน่ะ เดี๋ยววันนี้นะ ฉันเนี่ยจะปั่นจักรยานไปจ้า งั้นเราไปกันเลยนะ ติ้ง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 อ๋อ ที่นี่น่ะเหรอ ที่บอกว่าเป็นที่เรียนพิเศษใหม่น่ะ หน้าตาก็ดูดีอยู่นะ ขอข้ามถนนหน่อยนะคะ ไปเร็วไปเร็ว ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย อาจารย์นะคะจะดุหรือเปล่านะ เพราะว่าฉันเนี่ยมาโรงเรียนสายอีกแล้วน่ะ เฮ้ย ฉันเนี่ยนะขาประจำเลย รีบไปกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะผอ.โอ๊ย ฉันก็แอบหิวข้าวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ทันแล้ว ต้องรอหลังเลิกเรียน ไปแล้ว อุ้ยวิ่งเลยห้องเหรอเรา ใช่หรือเปล่านะ สวัสดีค่ะคุณครู อ้าว นี่ฉันมาโรงเรียนสายถึงขนาดที่เข้าเรียนวิชาแรกไม่ทันเลยสินะหวัดดีเพื่อนหวัดดีจีจี้ ไปเร็วไปเร็วโหยตายแล้ว สงสัยชั่วโมงแรกเนี่ย เราคงจะโดนเช็คขาดแล้วล่ะค่ะ รอด้วยรอด้วย จะว่าไปแล้ววันนี้เนี่ย เราก็มาซะสายเลยอะยังไม่ได้เจอรุ่นพี่เลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ เอาจริงๆฉันก็แอบคิดถึงรุ่นพี่เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นรักแรกของเราซะด้วยอะแต่ดูท่าทางแล้วเนี่ย จากที่เราเล่นงานรุ่นพี่ไปเนี่ย รุ่นพี่คงโกรธแล้วก็เกลียดฉันมากๆเลยล่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยก็ไม่แคร์หรอกนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับเรามันก็ค่อนข้างแสนสาหัสยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นฉันต้องใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีรุ่นพี่ เอ๊ะ ชมรมนี้เราเองก็ สนใจเหมือนกันนะ ฉันกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะลองย้ายเข้ามาอยู่ในชมรมนี้แทนน่ะ ดูสิ มันน่าสนใจนะ เพราะว่าฉันเนี่ยจะต้องมีวิธีป้องกันตัวเองด้วย เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย รุ่นพี่อาจจะส่งคนมาทำร้ายเราก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็คงจะโกรธที่ฉันเนี่ยเผยแพร่คลิปนั้นออกไปน่ะ เอาล่ะ มาลองดูกันนะ อันดับแรกเลยนะ ฉันต้องวอร์มก่อนน่ะ ฮึบชึบชึบชึบอุ้ยฉันไม่เคยใส่ชุดแบบนี้เลยน่ะมันก็เท่อยู่นะแต่ว่ามันแอบรัดไปหน่อยน่ะแต่ก็แปลกใหม่ดีนะเอาล่ะเริ่มกันเลยหนักชะมัดเลยแต่ก็ไหวอยู่นะทีนี้เดี๋ยวฉันจะลอง ต่อยนวมดูแล้วกันหุยดูนางนั่นสิท่าทางเนี่ยจะฟิตน่าดูเลยนะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นมือใหม่น่ะจะต้องค่อยๆฝึกเอาแล้วกันนะนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้ยเอาจริงๆนะ เหนื่อยชะมัดเลยอะตอนนี้คือฉันเนี่ยเหงื่อเต็มตัวเลยเหนียวตัวชะมัดแต่ว่าพอได้มาลองอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็สนุกดีเหมือนกันนะเหมือนเราเนี่ยได้มาออกกำลังกายด้วยน่ะเหนื่อยจังเลยวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนหลังเลิกเรียนเนี่ยเรามีไปเรียนพิเศษต่อด้วยน่ะเอ้ยหิวข้าวจังเลยตั้งนานกว่าจะได้กินน่ะงั้นเรากินแซนด์วิชลองท้องไปก่อนแล้วกันนะอันนี้คือเราก็เข้ามาแอบกินแซนด์วิชในห้องสมุดนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีใครเห็นหรอกค่ะคือเราเองก็แบบตื่นสายแล้วก็ไม่ได้กินข้าวมาเลยนะคะแต่ว่าเราก็พกแซนด์วิชมาด้วยนะคะอร่อยจังเลย เวลากินแซนด์วิชตอนหิวๆเนี่ย ฟินชะมัดอยากรู้จังเลยนะว่าตอนนี้รุ่นพี่กำลังทำอะไรอยู่อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนเนี้ยไม่มีใครเห็นด้วยฉันขอเข้าไปส่อง IG รุ่นพี่หน่อยแล้วกันหุย นี่รุ่นพี่มีสาวใหม่แล้วเหรอเนี่ยใครกันนะนักเรียนใหม่เหรอแล้วก็เป็นสาวผมแดงด้วยอ่ะดูท่าทางจะสวยแล้วก็เรียนเก่งมากๆเลยใครกันนะไหนดูซิฮะ ให้ตายเถอะ รุ่นพี่ตั้งสถานะกับมันแล้วด้วยอ่ะอย่าบอกนะคะว่ารุ่นพี่เนี่ยจริงจังกับคนนี้น่ะใครกัน ฉันต้องไปสืบให้ได้ ว่านางนี่เป็นใครน่ะแต่ว่าฉันกับรุ่นพี่ก็ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วนี่นาทำไมฉันจะต้องไปยุ่งด้วยก็ไม่รู้หรือว่าจริงๆแล้วตัวฉันเองก็ยังคงรักรุ่นพี่อยู่อย่างนั้นหรอแต่ว่าฉันก็ไม่รู้เลยว่ารุ่นพี่ยังมีใจให้ฉันบ้างหรือเปล่าตั้งแต่เลิกกับรุ่นพี่มาฉันก็ไม่ได้มีใครเลยฉันเอาแต่แก้แค้นรุ่นพี่เอาคืนจนทำให้รุ่นพี่เข้าใจผิดว่าฉันเองก็มีแฟนใหม่แล้วก็กำลังคบกับหัวหน้าห้องทั้งๆที่ฉันไม่ได้ชอบหัวหน้าห้องเลยไม่ได้ไม่ได้ฉันจะคิดถึงรุ่นพี่ไม่ได้ฉันต้องเดินหน้าต่อไปเอาล่ะพอกันทีฉันต้องรีบไปเรียนพิเศษแล้วล่ะ ไม่รู้แฮะว่าที่นี่จะมีคนมาเรียนเยอะหรือเปล่าแต่ว่าเราเนี่ยก็คงจะมาถึงเป็นคนแรกแหละ เฮ้ยไปกัน ยังไม่มีใครมาเลยอ่ะหรือว่าเรามาเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ยวันนี้คือวันอะไรอ่ะทำไมไม่เห็นมีใครจะมาเรียนเลยตอนนี้คือมีแค่เราคนเดียวเท่านั้นแล้วดูนี่สิ จะค่ำแล้วนะเอ๊ะหรือว่าเราเนี่ยจะจำวันผิดหรือเปล่านะว่าวันนี้มีสอนพิเศษน่ะต้องใช่แน่ๆเลยให้ตายเถอะนี่ฉันจำผิดวันเหรอเนี่ยถึงว่าล่ะไม่มีใครมาเรียนเลยฉันรอมา2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่าคิดถึงบ้านชะมัดคิดถึงที่นอนด้วย ฮะ รุ่นพี่คงไม่อยู่แน่ๆเลยอ่ะน่าจะไม่อยู่มั้งฉันก็เบื่อเหมือนกันนะที่ฉันจะต้องเดินผ่านหน้าบ้านรุ่นพี่ทุกวันเลยน่ะเมื่อไหร่รุ่นพี่จะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ไม่รู้ไปดีกว่าฮะ นั่นมันร้านอะไรน่ะทำไมเราเพิ่งเห็นล่ะอย่าบอกนะคะว่าเป็นร้านอาหารที่เปิดใหม่น่ะโอ้หน้าร้านเนี่ยดูน่าสนใจนะแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าร้านนั้นเนี่ยมันเปิดหรือยังน่ะเอาไว้เดี๋ยวฉันค่อยเดินไปดูแล้วกันนะไปค่ะ สวัสดีเจ้าชานม แม่กลับมาแล้วลูกเฮ้ยอาบน้ำดีกว่าเหนียวตัวชะมัดเลยวันนี้เนี่ยเสียเหงื่อไปตั้งเยอะตื้อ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 เย็นสบายจังเลยทำไมฉันถึงชอบคิดถึงรุ่นพี่เวลาว่างๆด้วยก็ไม่รู้เอาจริงที่ผ่านมานะตอนที่ฉันเป็นแฟนกับรุ่นพี่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำดีกับฉันเท่าไหร่นะแต่ว่าฉันเนี่ยกลับลืมเขาไม่ได้สักทีน่าเบื่อชะมัดเฮ้ยอุ่นชะมัดช่วงเวลาที่ฉันชอบก็คือตอนแช่น้ำนี่แหละเพราะว่ามันทำให้ฉันผ่อนคลายน่ะ โอ้ยหิวข้าวเอาจริงก็ไม่แปลกหรอกนะเพราะว่าทั้งวันเนี่ยฉันเพิ่งกินแซนด์วิชไปแค่ชิ้นเดียวเองน่ะฉันควรจะต้องออกไปหาอะไรกินสักหน่อยแล้วล่ะอ๋อฉันนึกออกแล้วก็ร้านที่อยู่ข้างๆบ้านเรายังไงล่ะเดี๋ยวฉันจะต้องออกไปดูสักหน่อยแล้วว่ามันคือร้านอะไรน่ะว่ามันคือร้านอะไรอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วไปกันดีกว่า หิวมากๆเลยหวังว่าร้านจะเปิดนะ นั่นไง ฮะ เหมือนฉันจะเห็นอะไรแวบแวบอยู่นะ ฉันคงไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมน่ะ ไม่น่าจะใช่มั้ง เอ๊ะ หรือว่าอาจจะเป็นพนักงานก็ได้นะ งั้นก็ดีเลยเพราะว่าฉันเนี่ยหิวข้าวจะแย่แล้ว แต่ว่าแถวนี้เนี่ยไม่เห็นจะมีใครอยู่เลยนะ อ้าว ร้านก็แขวนป้ายว่าปิดนี่นา มันคือร้านอาหารนี่เอง เอ้าแต่ว่า ทำไมฉันถึงเห็นผู้หญิงคนนึงกำลังยืนเต้นอะไรอยู่ล่ะ ใครกันนะ หรือว่าเขาจะเป็นเจ้าของร้าน หรือไม่ก็อาจจะเป็นพนักงานที่นี่หรือเปล่า แต่ว่าร้านเนี่ยมันปิดอยู่นี่นาเฮ้ยแบบนี้เนี่ยนะ ฉันต้องสืบซะแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ ผู้หญิงผมสีแดงคนนั้นทำไมฉันถึงคุ้นๆหน้าเขาจังเลยล่ะ เหมือนคนที่ฉัน เห็นใน IG ของรุ่นพี่เลยน่ะ แล้วทำไม แฟนของรุ่นพี่ถึงมาอยู่ในร้านอาหารที่นี่ล่ะ ฉันต้องแอบเข้าไปดู แต่ก่อนอื่นนะ ฉันขอเดินรอบๆร้านก่อน ว่ามีทางเข้าทางอื่นไหมน่ะ ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ อยากรู้จังเลยน่ะ ทำไมเขาถึงมาทำอะไรในร้านอาหารคนเดียวล่ะ แล้วท่าเต้นแบบนั้นเนี่ย มันดูสยิวจังเลยล่ะคะ เฮ้ย ดูเหมือนว่าร้านนี้เนี่ยจะมีทางเข้าแค่ทางเดียวนะคะทุกคน สงสัยเราคงต้องให้ยันจังเนี่ยแอบเข้าไปจริงๆซะแล้วล่ะ ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่านางเข้ามาทำอะไรในห้องนั้นน่ะ เธอทำอะไรของเธอน่ะ และดูร้านนี้สิ ตกแต่งดีชะมัดเลยน่ะ อยากรู้จังว่าเธอเนี่ยเข้ามาในร้านได้ยังไง ฉันคิดว่าเธอไม่น่าจะเห็นฉันละมั้ง เดี๋ยว อะไรนั่นน่ะ นั่นมัน รุ่นพี่นี่นา ฮะ นี่อย่าบอกนะคะว่ารุ่นพี่เนี่ยเข้ามาอยู่ในร้านอาหารนี้กับแฟนใหม่คนนั้นล่ะเหรอ โอ้พระเจ้า รุ่นพี่ยังคงทำเรื่องอุบาทแบบนี้อยู่เหรอคะเนี่ย แล้วทำไมฉันต้องน้ำตาไหลด้วยล่ะ อ๋อ ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมานะ ฉันก็ไม่เคยลืมรุ่นพี่เลย แต่ว่ารุ่นพี่ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยสักนิด เขายังคงเป็นผู้ชายที่กระล่อนปิ้นป้อน แล้วก็ชอบพาผู้หญิงเนี่ยมาทำอะไรแบบนี้ในที่แปลกๆน่ะ ฉันไม่น่าเข้ามาเลย อุบาทตาชะมัด ดูนั่นสิ แฟนใหม่ของรุ่นพี่เนี่ยกำลังเต้นยั่วรุ่นพี่อย่างสนุกสนานเลยน่ะ น่าเกลียดชะมัด ฉันว่าฉันควรกลับบ้าน ฉันไม่น่าเข้ามาเลย ฉันไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลยน่ะ ฉันไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลย ฮือฮือ แล้วทำไมฉันจะต้องหิวตอนนี้ด้วยก็ไม่รู้หงุดหงิดตัวเองชะมัดเลยกลับบ้านดีกว่าไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยฉันจะหลับลงหรือเปล่าแต่ก็ฉันเนี่ยเห็นอะไรแบบนี้เนี่ยมาตั้งนานแล้วนี่นาเพราะว่าที่ผ่านมานะรุ่นพี่ก็ทำแบบนี้มาตลอดเลยนี่นาฉันควร หยุดคิดเรื่องรุ่นพี่ สักที ฉันเหนื่อยเหลือเกินไอ้คนใจร้าย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน